นะคะเนี่ยเดือนที่หกค่ะอย่างนี้ค่ะ
ได้มาหกเดือนแล้ว
แต่อันนี้หกเดือน ก็พอได้มาแล้วนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วแม่ตะเคียนขอนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นมานานแล้วค่ะหลายร้อยปีแล้วค่ะ แต่ว่าผู้คนเขาก็ไม่รู้จักเขาก็ไป กระโดดน้ำคือไปขึ้นองค์เนี่ยกระโดดน้ำเล่นนะคะกระโดดน้ำเล่น แล้วมีวันหนึ่งเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาฝันนะคะเขาฝันว่ามีแม่ตะเคียนเนี่ย ทีนี้ท่านก็เลยมีความคิดความคิดว่า เราเอาตะเคียนเนี่ยขึ้นมาบูชาดีมั้ยเลยก็ฝันอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็เลยเอาขึ้นมาบูชานะคะพอเอาขึ้นมาก็ไปบอกพระบอกอะไรท่านก็พากันไปมนต์เอามาค่ะ พอไปมนต์เอามาแล้ว ท่านก็ให้คุณนะคะ ก็บอกหวยก็ถูกกันมาหลายงวดทุกงวดเลยตอนแรกมาบอกเนี่ยไม่ได้ทรงไม่ได้อะไรนะคะ ท่านก็มาเข้าฝันเองค่ะ มาเข้าฝันก็มาเวลากรรมการนอนนะคะท่านนี่ก็นอนนะคะ นอนหลายหลายคนนะคะ ท่านก็มานอนก็มาดึงขาบ้างให้เท่ากันดึงหัวบ้าง แล้วก็มากุมารก็มาวิ่งเล่นวิ่งขึ้นวิ่งลงก็ให้หวย ก็ถูกกันไปค่ะ คนละสี่หมื่นห้าหมื่นคนละห้าหกหมื่นก็ได้ทุกงวดเลยนะคะ ทีนี้งวดที่แล้วนะคะ อ่าพวกเราเนี่ยไม่ถูกแต่ไปให้แฟนฝรั่งเขาถูกนะคะ ถูกหนึ่งล้านห้า หนึ่งเอ้ยหนึ่งล้านนะคะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันบาทที่เขาได้นะคะ แล้วเขาก็มาบนลิเกค่ะบนลิเกลงหนึ่งแล้วก็ชุดไทยเก้าชุดนะคะ เพื่อจะให้อีชั้นเนี่ยเขาก็ซื้อมาให้แล้วค่ะกำลังตัดอยู่นะคะ คนชื่อน้อยคนนี้ค่ะ เป็นคนตัดให้นะคะ ยังไม่เสร็จหรอกค่ะเพิ่งตัดเราจะให้ทันออกพรรษาสักสี่ห้าชุดทันไม่ทันเนี่ยน่าเกลียดด้วยบอก แล้วทีนี้อีฉันก็เลย อืมงวดงวดที่ที่แล้วมาก็ถูกกันทุกงวดแล้วค่ะ แต่งวดนี้ที่ฉันคิดว่า จะให้ถูกอีก แต่ก็เรียกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าให้ถูกหมดทุกคน เพราะว่าที่เรียกเนี่ยเพราะอะไรคะเพราะว่าคนเขากล้าหรือเปล่า ทีหนึ่งปล่อยไปแล้วค่ะ ตอนที่ตอนที่ไหว้ตอนที่ไหว้แม่ตะเคียน ตอนที่ดิฉันบอกนะบอกทั้งล่างทั้งบนเลย แต่พอถูกแล้วเนี่ย มันสร้างมันไปหมดเลยค่ะก็หอบเงินไม่รู้ไปไหนมากคนละยี่สิบสามสิบมันไม่มากนะดิฉันก็ไม่ได้สร้างคือหนึ่ง ใจของดิฉันตั้งใจนะคะ ที่จะมาอยู่เป็นร่างที่นี่นะคะ ท่านไปมนมาเนี่ย ดิฉันหวังว่าจะสร้าง ที่อยู่ของพระค่ะ คือพูดง่ายๆกุฏินะคะ ที่จริงแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมิให้พระเนี่ยมาชุมนุมกันอยู่ที่ที่หลังเดียวกัน ใช่ไหมคะใครๆก็รู้นะคะ ทีนี้ที่ฉันมามองเห็นแล้วว่าพระที่นี่น่าสงสารท่าน เพราะท่านไม่มีกุฏิพระกุฏิมีหลังเดียว แต่มันมีหลายห้อง แต่ท่านก็มาประชุมกันอยู่ ดิฉันอยากจะได้เงินในจุดนี้นะถึงได้ปล่อยนะคะอยากได้เงินจุดนี้นะเพื่อมาสร้างกุฏิพระเป็นหลัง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 เพื่อจะให้พระท่านได้อยู่สบายๆน้ำไม่ต้องท่วมไม่ต้องอะไรถมดินขึ้น ทีนี้ก็พอดีท่านกำนันบอกว่า เอาอย่างนี้อยากจะสร้างซุ้มประตูก่อนดิฉันก็เออ ถ้าถ้างั้นคุณถูกหวยมาคุณสร้างซุ้มประตูให้ข้าก่อนได้ไหม ข้าอยากได้ซุ้มประตูก่อน แล้วเขาก็ถามว่าซุ้มประตูมันเท่าไหร่คะบอกสี่แสนตอนแรกว่าสองแสนห้าฉันก็ไม่รู้เนาะพอมาถามกรรมการแล้วกรรมการไม่ใช่นะแม่มันสี่แสนห้าเขาตั้งว่าสี่แสนห้าแล้วดิฉันก็เลยมากลับคำจะบาปไม่บาปก็ไม่รู้นะไม่ใช่เป็นคนซื่อใช่ไหมล่ะฉันก็แบบ ฉันก็สี่แสนห้านะพอสี่แสนห้าปุ๊บท่านถูกหวยล้านกว่าบาทท่านไว้ใช้หลายๆอย่างท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะแม่เดี๋ยวออกพรรษาแล้วเนี่ยดิฉันจะมาถวายเต็มๆเลยถ้าสี่แสนห้าแสนคงไม่เสร็จแน่นอนไม่จะสร้างเท่าไหร่ดิฉันบอกว่าสร้างซุ้มประตูนี้เสร็จแล้วจะเลยใส่กุฏิ
ครับ
ใช่ไหมคะพูดตามความจริง
เดิมเดิมทีเจ้าแม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ริมหนองมันมันจะเป็นหนองหลังกุฏิอะค่ะสองสอง
รูปใหญ่
หนองใหญ่หนอง เป็นบวกเป็นบวกเป็นสระ
รูปหลวง
แล้วไปเจอทีแรกนี่ใครเป็นคนไปเจอ
มันเป็นต่ออยู่
เป็นต่อ
ประจำ
ซัก
อ๋อ
จักก็ตั้งแต่ไหน ฉันเป็นเด็กน้อยฉันก็เห็นใหญ่
เข้ามาคนคน เลยเข้ามา
มาครั้งแรกก็มาวางไว้ก็นู่น
เขาลอกคลองบอกข้างลอกคลอง
เขาลอกลอกคลองแล้วเจอนะครับ
แล้วเจอ
แล้วก็นิมนต์ขึ้นมา
ขึ้นมา
ก็นานค่ะเป็นหลายยุคคนแล้วล่ะที่ขั้นขึ้นกระโดดน้ำเล่น
ก็ใหญ่ก็น้อยเนาะเป็นเด็กน้อยเห็น
เขาก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นตอตะเคียนเขากระโดดน้ำเล่นนี่มาเข้าฝันให้เลย มาเข้าฝันให้ลูกหลาน ถึงเวลาท่านจะขึ้นมา
ครับ
แต่เรื่องนี้นะคะก็ฟังหูไว้หูแล้วค่ะดิฉันก็ไม่รู้ว่าฉันถือเทพตั้งแต่เกิดนะคะแต่อายุสามขวบนะดิฉันก็ ท่านไปหาเนี่ยท่านไม่ได้ไปเป็นคนไปหรือไม่ได้มาพวกกรรมการไปหมดนะคะ
ครับ
ถ้าพูด มันก็เหมือนกับว่าที่ว่ามุสา เพราะมันฝันว่าพญานาคนะคะท่านมีมีเท้าอยู่สี่สี่เท้าเนี่ยท่านขึ้นไปเลยไปหาดิฉันใส่ชุดไทยสีทองค่ะ แล้วคนน้องเนี่ยใส่สีชมพูอยู่หางคนพี่ใส่อยู่หัวเนี่ยแล้วก็กลายเป็นร่างของดิฉันกับอีกคนหนึ่งที่อยู่ไปสงเคราะห์นะคะขึ้นแล้วท่านบอกว่าจะไปแล้วล่ะคือเขาทะเลาะเบาะแว้งกันมากเลยในจุดนั้น
แล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองทุกวันนี้มีชื่ออะไร
ชื่อตะเคียนทองค่ะ
ตะเคียนทอง
แม่บอกว่าชื่อตะเคียนทองกับตะเคียนเงินค่ะ
ครับ กับตะเคียนเงิน
จ้ะเมื่อก่อนเนี่ยท่านจะชื่อว่าบัวเงินบัวทองเป็นลูกของกษัตริย์จักรพรรดิที่เมือง เหนือของเรา
จักรพรรดิเมืองเหนือ
เป็นองค์แรกเลยก่อนเลยก่อนแม่จามจุรีก่อนยุคที่จามจุรี ที่จริงแล้วท่านท่านเกิดแต่ยุคพระพุทธเจ้าก่อนพระแม่ตะเคียนตอนนี้ท่านบอกว่าตอนนี้มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนั่งตอตะเคียนสวดพระธรรมจักรด้วยนะคะปลดสวิธิวานทั้งห้าด้วยค่ะแล้วสำเร็จเป็นพระสงฆ์ปัจจุบัน แสดงว่าพระองค์ก็เกิดก่อนยุคของพวกเราหลายยุคขนาดพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตั้งหลาย หลายพันปีแล้วนี่ค่ะแล้วแสดงว่าแม่ตะเคียนเขาเกิดมาหลายพันปีแล้ว เพราะว่า ตอนนั้นน่ะตอนแม่ตะเคียนลงมาน่ะพระองค์บอกว่าพระองค์นี่แหละ เคยอนุญาตให้แก่องค์พระสัมมาเนี่ยได้ขึ้นนั่งต่อตะเคียนเพื่อสวดสาวิตรีพราหมณ์ให้สาวิตรีพราหมณ์ทั้งห้านะคะคือมีโกณฑัญญาเนี่ยองค์แรกคือจบพระสงฆ์องค์แรกของโลกนะคะที่สาวิตรีพราหมณ์ทั้งห้าได้ ก็สวดธรรมจักรค่ะพรหมานังเทวานัง พรหมานังเทวานังสัมมาธรรมสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวานะคะคือถึงชั้นที่ ดุสิตค่ะ และพระองค์ก็ได้มอบสิ่งนี้ให้แก่ประชาชนและมนุษย์ทั้งหลายได้ปัจจุบันนี้ค่ะท่านไม่ได้แยกหญิงแยกสัตว์สิ่งใดๆเลย นะคะท่านก็เป็นเทพท่านก็พูดเหมือนเราคุยเหมือนเรา พอมาทรงแล้วแต่ท่านจะมีน้ำตาลแต่ท่านก็เหมือนเราทุกอย่าง แต่งตัวสวย แต่ เรื่องนี้ก็ต้องพิจารณาค่ะว่า
ครับใช้วิจารณญาณในการติดตามชมครับ
จะกินไม่กินแต่ดูให้ดีค่ะจะได้ก็สิ่งที่ท่านไม่ทำ
อ่า เอาขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงครับ
ท่านไม่ใช่ยิน
นะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการ
ไอ้โต้
ทางช่องมีคุณทีวีนะครับช่องหนึ่งศูนย์เก้า นะครับก็ยังอยู่ที่
เอาไหมเอาไหม
นะครับ หรือจะเอาด้านหน้าดี
เอายัง เอานี่ละ
ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการทางช่องมีคุณทีวีนะครับในรายการธรรมะรับอรุณมื้อนี้ อ่าอย่าลืมนะครับบ้านนี้ อ่าบ้านโนนยางนะครับเนาะ
หนองยาง
บ้าน
หนองยาง
บ้านหนองยางตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา อ่าผู้ใดนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยากมาชมบารมีของ เจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนเงิน ก็เรียนเชิญได้นะครับที่บ้านหนองยาง ตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็น บุญอย่างยิ่งนะครับวันนี้บางกระตงและทีมงานจากมีคุณทีวีนะครับ
ถ่ายใบสีไปเลย
มาพบมาพอพอดีนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆของเจ้าแม่ตะเคียนทองตะเคียนเงิน ที่บ้านหนองยางแห่งนี้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เก็บภาพ โดยรอบๆ
ค่ะเชิญค่ะ